สวัสดีค่ะ เจี๊ยบธีรยาอินทยาค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สายการบินลาวเซ็นทรัลแอร์ไลน์นะคะ วันนี้จะมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำ เป็นผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่น คือเจี๊ยบก็ใช้แล้วกินแล้ว โอเคมาก เป๊ะเวอร์ ก็เลยแบบอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้มาสัมผัสแล้วก็ได้กินเหมือนเจี๊ยบ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Puru Puru สาวๆในญี่ปุ่นฮิตมาก กินง่าย ไม่ต้องชง ไม่ต้องพกยาเม็ดๆ เหมือนแต่ก่อน เพราะแต่ก่อนนี่เจี๊ยบแบบทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองผิวขาวใสขึ้น แต่พอมาพบตัวนี้ค่ะ ขาวขึ้นจริงๆ ภายในเจ็ดวัน กินแล้วโอเคมาก คือถ้าคนที่แบบเพื่อนๆที่ไม่เคยกิน ก็จะแบบแรกๆอาจจะรู้สึกแบบร้อนๆ เพราะว่ามันช่วยในการปรับฮอร์โมนเพศหญิง ให้ผิวเราสมดุล ขาวขึ้นใสขึ้น แต่ว่าคนที่กินเยอะๆเหมือนเจี๊ยบอะก็จะรู้สึกธรรมดา แต่พอกินแล้วแบบจริงๆค่ะ เจ็ดวันขาว สิบห้าวันออร่า มันกินง่ายมาก แค่ฉีก แล้วเราก็กิน มันเป็นเจล มันเป็นเจลอะค่ะ อีกอย่าง สิวบนใบหน้า ที่จะเป็น มันก็หาย หน้าก็ใสขึ้น เพื่อนๆที่ทำงานก็ทักว่า เฮ้ยเจี๊ยบไปทำอะไรมา ขาวขึ้น ใสขึ้น อะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำเลยว่า กิน Puru Puru เขาทำมาจากรกหมูญี่ปุ่น รู้ไหมคะว่าทำไมหมูถึงขาว เพราะเหตุนี้นี่เอง เขาจึงเอามาทำเป็นจิวเวลรี่ให้คนกินค่ะ เพื่อนๆที่สนใจสินค้าก็อยากขาวอยากใสเหมือนเจี๊ยบก็ให้สั่งซื้อได้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะ